มาแล้วมาแล้วจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า เพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ พี่ตู่มาอีกแล้วจ้า มาทำอาหารตอนเที่ยงนะจ๊ะ หิวหิวหิว กินกินอย่างเดียว <laughs> วันนี้พี่ตู่ก็จะมาตำน้ำพริกกะปิจ้ะ พริกกะปิผักลวกจ้ะ กำลัง ละเลงอยู่เลยจ้ะ เพื่อนจะสบายดีกันหรือเปล่าจ๊ะ ตู่กำลังทำ น้ำพริกกะปิจ้าวันนี้ พริกกะปิผักลวก ใส่ผิวมะนาวไปด้วย หอม มะนาวสดๆ อาหารตอนเที่ยงจ้ะ รวมด้วยตอนเย็นจ้ะ เย็นพี่ตู่ก็ไม่ทำแล้ว ก็ มี พริกชี้ฟ้า พริกเม็ดเล็กพริกเม็ดใหญ่จ้ะ พริกกะปิแต่พี่ตู่ไม่ตำละเอียดนะ ทำแบบภาคกลาง ซีดอีกแล้ว <laughs> อุ้ยอร่อย ซื้อกะปิ ลงทุนไปหากะปิอย่างดีมานะ ถ้าใครอยากให้มีน้ำหน่อยแต่พี่ตู่ก็ใช้น้ำต้มอุ่นนะจ๊ะ เพราะไม่ค่อยชอบขุ่นๆจ้ะ น้ำต้มที่เรา ทำชงน้ำชาหรือว่าอะไร เนี่ย กะปิจ้ะ ใส่น้ำตาลปี๊บ กะปิอย่างอร่อยเลย เนี่ย ช้อนมันก็เล็กไป นี่ไง นี่ นี่ใส่มะเขือพวงด้วย ใส่มะนาวไปด้วย เปลือกมะนาว สีสันน่ารับประทานจ้ะ ตำโดยพี่ตุ๊กจะตำหยาบๆ ใส่มะเขือพวงนิดหน่อย ได้มะเขือพวงมา ใส่พริกเล็ก พริกเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ พริกกะปิจ้ะ เขือพวง มะนาว พริกชี้ฟ้า นี่ สำเร็จแล้วจ้ะ ผักลวก มาดูซิว่าพี่ตู่มีผักลวกอะไร เซอร์ไพรส์ <laughs> เห็นหัวปลาทู นี่ พริกกะปิ แซ่บๆ ผักลวก กะหล่ำลวก ถั่วฝรั่งหวานหวาน หน่อไม้กรอบๆ หน่อไม้บินจ้ะ แล้วก็ปลาทูตาโตนี่ด้วยจ้ะ น่าทานไหมเอ่ย พริกกะปิ ปลาทู หน่อไม้นะจ๊ะ ผักลวกจ้า นี่น้ำพริกกะปิ ของแซ่บวันนี้เต็มที่เลย เต็มที่เลย ถ้าจะทานผักดิบก็มี ก็เข้ากันดี นี่ แตง มะเขือ กะหล่ำดิบๆ ถั่ว ถั่วซื้อมาเยอะนะจ๊ะ ผักดิบและก็ผักสุกจ้า เต็มคาราเบลเลย ยังไม่จบ วันนี้พี่ตู่ทำอาหารสองอย่างนะจ๊ะ ยังไม่จบ ต้มจืด กระดูกหมูผักกาดดองจ้ะ มันต้องคู่กันกับพริกกะปิจ้ะ เห็นไหม กำลังร้อนๆเลย นี่ กระดูกหมู กระดูกหมูอ่อนๆ น่าทานไหมเอ่ย นี่ ต้มยุ่ยๆ โอ้ พริกกะปิเผ็ดๆ เราก็ทานกับต้มจืดกระดูกหมูอ่อนๆ อะไรจะแซ่บขนาดนี้ ข้าวสวยร้อนๆ นะจ๊ะ มาทานด้วยกันจ้ะ แค่นี้ก็สำเร็จแล้วจ้ะ ตอนเย็นนี้ก็พี่ตู่ก็สุดยอด จบ ไม่ทำอะไรแล้ว ตอนเที่ยงและตอนเย็นนี่ไง ต้มผักกาดกระดูกหมูอ่อนจ้ะ มานะ มาทานด้วยกัน ของอร่อยอร่อยจ้ะ อุ้ย ร้อน วันนี้อาหารสองอย่างเลยจ้า พริกปลาทู นี่ ต้มจืดจ้า ร้อนจ้า โอเคนะจ๊ะ พี่ตู่ก็ขอฝากอาหารอร่อยๆกับเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะจ๊ะ ไม่งั้นก็ไปทำทานกันนะจ๊ะ วันนี้ไม่รู้จะทำอะไรก็น้ำพริกผักลวกปลาทูพริกกะปิ แต่พี่ตู่จะไม่ทอดเหลืองเท่าไหร่นะ ไม่ชอบทอดปลาทูกรอบจ้ะ แบบนี้พอตักหยิกเข้าไปนี่มันเนื้อนะจ๊ะ น่าทานไหมเอ่ยเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวพี่ตู่ก็จะไปทานแล้ว เดี๋ยวอุ่นข้าว หุงข้าวมาเมื่อวานนี้เลยก็มาชิมกันเนาะ ว่ามันจะอร่อยขนาดไหน สุดยอด กะปิอร่อย ไม่เค็ม หน่อไม้อวบๆ ขมลอมๆ ปลาทู นี่ หยิกปุ๊บ เนื้อมันต้องออกอย่างนี้ สุดยอด ผักดิบ มะเขือดิบ ทูติดมือ <laughs> มะเขือนี่มันเข้ากับน้ำพริกกะปิ แต่ต้มจืดมันร้อนอ่ะ จะกินได้ไหม ซดเผ็ดๆก็เป่าสักหน่อยนะ สุดยอด ผักกาดดอง อ่อน สู่เคี่ยวตั้งแต่เช้าแล้วนะ เคี่ยวให้ผักกาดมันเละๆหน่อยมันจะอร่อย ก็ให้มันแซ่บ ดูกหมูอ่อน ดูกหมอไอหมูหมอดูกหมูยุ่ยเลย เพื่อนๆจ๋า ถ้าใครชอบก็ ไปทำทานกันนะจ๊ะ กับพี่ตู่นี่ของโปรด พริกกะปิ แต่ไม่ค่อยได้ตำหรอก โอ้ยแซ่บ ข้าวสุกแล้วมั้ง เดี๋ยวแป๊บ ข้าวอุ่น ไม่ต้องร้อนมากแหละ พอดี อุ่นๆหน่อยๆ โอ้โหเต็มเลย ทาน น้ำพริกทำทานยังไงก็อร่อยนะจ๊ะ ของ เพียบ เห็นไหม ให้ดูอย่างนี้ดีกว่าได้เห็นเนี่ย ผัก ข้าว ต้มจืด ผักดิบจ้ะ โอเคนะจ๊ะ แต่น้ำพริกกะปิพี่ตู่โอ้โหเนี่ย สีสันเพื่อนๆจ๋า ใส่มะนาวผิวมันไปด้วยหอมหอม จ้ะ โอเคจ้ะ คลิปนี้ก็ พี่ตู่ก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ พริกปลาทู กับข้าวเจ้าร้อนๆจ้ะ นะจ๊ะ โชว์ เรามีของดีเราต้องโชว์ใช่ไหมจ๊ะ อาหารอร่อยอร่อย พริกกะปิจ้า ต้มจืดผักกาดกระดูกหมูจ้า โอ้ยพี่ตู่ร้อน อากาศดีนะวันนี้ โอเคนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าพี่ตู่ก็จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ น้ำพริกกะปิปลาทูจ้ะ ก็เพื่อนๆชวนเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะจ๊ะ ของอร่อยอร่อยจ้ะ เรามีของอร่อยอร่อยแล้วก็โชว์นะจ๊ะ ช่วยดูคลิปพี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ เอานี่ ดอกกุหลาบสีแดง มอบให้เพื่อนๆยูทูบเบอร์ทุกคนนะจ๊ะ เพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่จ้ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้พี่ตู่ก็แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ พี่ตู่ขอไปทานข้าวตอนเที่ยงก่อนจ้ะนะจ๊ะ เอาไว้ดูคลิปหน้าต่อนะจ๊ะ บ๊ายบาย ให้เพื่อนๆนะจ๊ะ ทุกคนเลยจ้ะ